สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะมาแนะนำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ นั่นก็คืออาชีพก๋วยจั๊บน้ำพะโล้นะคะ อันนี้ขายข้างถนนนะคะ อยู่หน้าเซเว่นสี่แยกมาบตาพุดนะคะ ใกล้ๆไฟแดงเลยนะคะ อยู่ขวามือหน้าเซเว่นเลยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจลองมาแวะชิมได้นะคะ ที่มาแนะนำวันนี้ก็คือลองทานแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ จะลองมาดูว่าต้นทุนใช้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวลองสอบถามคุณป้าดูนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆคุณป้า อันนี้ขอดูหน่อยนะคะ
อ่าขอเลย
อ๋อ คุณป้ามีก๋วยจั๊บน้ำใสนะคะ น้ำข้นมีไหมคะ
น้ำใสน้ำข้นมี
น้ำใสน้ำข้นมีนะคะ อันนี้คือหมูแดงนะคะ อันนี้อะไรนะคะ หนู
ต้องอุปกรณ์เส้นเลย
อ๋อ อันนี้เต้าหู้กับปลาเส้นนะคะ ที่ใส่ให้นะคะ
บางคนเขาก็ไม่ใส่เขาจัดแล้วก็ย้ายใส่
อ๋อ
เราไม่ได้ใส่เยอะแยะเนาะใส่แค่สอง
นี่ก๋วยจั๊บน้ำพะโล้นะคะ มีทั้งน้ำใสนะคะ แล้วก็น้ำข้นนะคะ มีก๋วยเตี๋ยว อ่า มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอคะคุณป้า
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงน้ำใสบะหมี่อะไรเงี้ย
อ๋อ มีก๋วยเตี๋ยวเลยตามเมนูนะคะ เรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ คุณป้าขายราคาเท่าไหร่นะคะ
ขายสี่สิบค่ะ
ขายสี่สิบ ถ้าพิเศษนะคะ
ห้าสิบ
พิเศษห้าสิบบาทนะคะ นี่คือไข่นะคะ เครื่องปรุง อันนี้เครื่องในนะคะ อันนี้ลองเคยเอ่อลองทานแล้วนะคะ ก็คือรสชาติอร่อยนะคะ อ๋อ อันนี้ เดี๋ยวหนูเอาเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะ เดี๋ยวให้คุณป้าลองทำให้ดูเลย ใส่ถุงนะคะ คุณป้า
แต่ทุกอย่างเนาะ
อันนี้ ทุนครั้งแรกที่คุณป้าใช้เปิดร้านเปิดใช้ทุนเท่าไหร่คะ
ถ้าทำเยอะก็หมดเยอะเนาะเราทำแค่วันละแค่สองสามพันก็น้อยนะไม่ได้ทำวันนึงอ่ะถึงลงทุนได้สามพันกว่ามันก็ได้ตั้งห้าหกพันเนาะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ก็คือลงทุน ถ้าทำอย่างเยอะเลยก็คือ
ถ้าลงทุนทุกอย่างมันไม่มีเลยก็จะมากกว่าแรกเนาะมากขึ้นกว่าแรกในปีว่าห้าพันแล้วไม่มีก็มามาปลาพริกว่า
อ๋อ ประมาณ ประมาณสองหรือสามพันต่อวันนะคะ
เออเนี่ย เราทำน้อยก่อนแล้วไปทำเยอะพอขายเยอะแล้วก็ไปห้าพันเนาะก็ได้แปดพันเก้าพันเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ถึงเดี๋ยวนี้มันจะตกไปหน่อยเนาะ
อ๋อ นะคะ อ๋อ อ๋อ ยอดขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะช่วงนี้เนาะ
ไม่ดีตอนเนี้ยจ้ะ
แล้วรายได้ต่อวันของคุณป้าล่ะคะ
ทุกวันเนี่ยนะ
ค่ะ
ประมาณเลยต่ำสุดก็สี่พันนิดๆตอนเนี้ยเนาะ
อ๋อ ประมาณสี่พันหน่อยๆนะคะ
ถ้าได้หมดยำเลยก็ห้าพันกว่ามันก็จะได้มันก็จะได้พันกว่าสองพันเนาะ
อ๋อยัง อ๋อ อย่างสูงสุดก็ห้าพันนะคะ แต่ช่วงนี้ ช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะเออ
ช่วงนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยไม่ถึงพันเลยกำไร <laughs> จ้า
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ ก็คือกำไรก็ได้น้อยลงหน่อยนะคะ
โอ้ยถ้าดีๆถ้าขายเรื่องเดียวได้เยอะสามพันนะกำไรวันแปดเก้าพันนะขายเนาะตอนนี้เหลือไม่ถึงครึ่งที่ก็ครึ่งนึงเอาไม่ได้ข้างในอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เอาค่ะคุณป้า
แต่ไม่ต้องกลัวเหม็นมันยายทำให้เหม็น เขาก็มาขอซื้อสูตรนะยายก็ไม่อยากขายเนาะ
อ๋อ
ยายก็ไม่อยากขายขอซื้อสูตร
มีคนมาขอซื้อสูตร
อืมไม่อยากขาย คนตายอ่ะเขาทำตัวของสูตรเขาตายแล้วเขาบอกมึงอย่าไปให้ใครนะเดี๋ยวมึงหมดสิทธิ์ขายไงเนาะ อืมก็ไม่อยากขายมาก็เลยถามยายไปแม่ไปทำให้หน่อยอะไรเงี้ยเนาะ
อ๋อ
<laughs> เลยยายก็ไม่อยากไปเนาะ คนตายเขาสั่งไว้เนาะเจ้าของสูตรจริงๆนะนะเคย อืม
อันนี้ลงทุนสามพันนี่คือเฉพาะอุปกรณ์หรือเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
จ้าเครื่องจะหม้อหายนี่ไม่ได้รถนี่ไม่ได้จ้า
อ๋อหม้อไหอีกต่างหากอ๋อ ก็คือได้เฉพาะเครื่องและได้เฉพาะวัตถุดิบนะคะ
ได้เฉพาะเครื่องนะ จ้า
อ๋อ
โอ้เนี่ยยายเนี่ยเงินยายเยอะนะต่อรถพ่วงซื้อทุกอย่างอ่ะเจ็ดหมื่นกว่านะทั้งรถดิบรถนี่ก็ผ่อนเนาะตอนแรกนะแต่กับคันนี้คันเก่าจอดแล้ว
รถพ่วงเจ็ดพันนะคะ อ๋อ ต้องซื้อรถพ่วงด้วยใช่ไหมคะ
นานแล้ว พ่วงเนี่ยเก้าพันก่อนอันนี้หมื่นกว่าเนาะ
อ๋อ อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็คือลองศึกษาข้อมูลนะคะ หาสูตรแล้วก็ไปเปิดร้านได้นะคะ อันนี้คุณป้าขายมานานหรือยังคะ
ขายนานแล้วเนี่ย
อ๋อ ขายมานาน
อยู่ตรงนี้เป็นสิบปีแล้วที่อื่นอยู่ตั้งหาก
อ๋อสิบปีขึ้นแล้วนะคะ รับรองว่าอร่อย
อืมอยู่ตั้งหาก
นะคะ
อยู่บ้านขายมันตะเล็กตะน้อยนะปู่ย่าตายายจนตายไปแม่ก็ตายแล้ว
อ๋อ ค่ะ
จนมานายคนก็ตายแล้วเนาะเธอเนี่ยอยู่ตรงนี้นายคนขาหักฝั่งโสพลเนาะถูกรถชน แล้วก็
อ๋อ
ยกตอนนี้น้องตะไคร้ขายอยู่ฝั่งโน้นนะขายฝั่งโสพลจะส่งยี่สิบบาทมันไม่ได้แล้วแต่ก็ทำนิดๆหน่อยๆเครื่องนะเส้นให้เท่าเดิมเนี่ยก็ส่งอยู่นะตอนเนี้ย อืม
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เนี่ยนะมาตอนนี้มาหกโมงอยู่สี่โมงเช้าไปศาลากลาง ศูนย์ราชการน่ะ แล้วไปลานปูน อืม
อ๋อ
ถ้าฝนตกก็อยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> จ้า
ถึงสี่โมงเลยนะคะ
ถ้าฝนตกก็อยู่ตรงนี้วางอยู่ตรงเนี้ยไปวันได้สี่พันกว่าบาทเนาะ
ลูกค้าเยอะช่วงไหนอะคะ
ฮะ
ลูกค้าเยอะช่วงไหนอะคะคุณป้า
ช่วงไหนนะตอนนี้เรื่อยๆไม่เยอะเมื่อก่อนกลางคืนนะเยอะมาตีหนึ่งตีสองโอ้โหเพียบเลยคนเที่ยวเนาะ
ค่ะ อ๋อคุณป้าขายสองรอบ
รอบเดียวนี่เนี่ยแต่มายาวเลยหมดกระทอดใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ หมดแล้วค่อยกลับ
อืมวันนี้ไม่ต้องทอดเลย <laughs> เดี๋ยวจ้ะ
นะคะ อ๋อ จ้ะ นี่ได้แล้วนะคะ ลงทุนวัตถุดิบนะคะ ประมาณ สามพัน นะคะ กำไรก็ตกเกือบวันละพันได้นะคะ ถ้าคนไหนสนใจนะคะ
ช่วงนี้จะตกหน่อยนะไปชม
ลองหาสูตรหาลำเลนะคะ จัดทำจัดร้านดูทำดูนะคะ สำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ ถ้ามีคนสนใจคุณคุณป้าจะขายสูตรไหมคะเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวคุยกัน
<laughs> อ่าต้องติดต่อต้องติดต่อคุณป้าดูอีกทีหนึ่งนะคะ
มันต้องมาดูตอนเราทำตอนปรุงน้ำอะไรที่บ้านนี่นะเราทอดยังไงทำยังไงนะฝึกให้เป็นเลยเนาะ
อ๋อ ใช่
แต่อย่างเงี้ยยังไม่ได้ให้ใครสักคนไม่เคยให้นะให้แต่พี่น้องห้าคนตอนเนี้ย อันแรกตอนเย็นนะมีนะ
อ๋อ
ตอนนี้เขาขายได้สามสี่พันเหมือนกันเนี่ยคันแรกก็มีตอนเย็นนะไม่ตอกอะนะ
อ๋อ จ้ะจ้ะ
เนี่ยกะห้าโมงถึงตีสองป้ามาต่อตีสองอยู่ห้าโมงเช้าไปสู่ราชืการแต่ก่อนนั้นนะนะเดี๋ยวนี้ยังขอกแขกไม่มาแล้วตีสองมาแจ้งเลยถึงเนี้ยหกโมงเช้า
อ ม อืม
อืมขายไม่ค่อยได้เนี่ยมันก็ได้ได้สี่พันห้าพันได้วางก็ได้สี่พันนิดๆถ้าไปทั่วมันจะได้ห้าพันหกพันเนาะแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วฝนฟ้าอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม
ลำบากหน่อยตอนนี้เนาะขายแล้วไม่ได้ขายอยู่กับร้านขายไม่ค่อยดีนะไม่ต้องเถียงว่าตรงนี้ลงไป
แล้วช่วงนี้หน้าฝนแล้วก็เศรษฐกิจด้วยนะคะคุณป้าเนาะ
อืม ฮะ ใส่ถ้วย อืมเราไปใส่ถ้วย
<laughs> คุณป้าว้าวกำลังคุยอยู่อ๋ออันนี้น้ำซุปคุณป้านะคะ
เนี่ยต้องคือ อ่าอืม
สูตรสิบปีเลยนะคะลูกค้าไอ
อืม น้ำเลยมาตั้งแต่
เพื่อน
ปู่ย่าตายายเนาะ
ๆเดี๋ยวไปดูมีไก่ด้วยเหรอคะอันนี้เมนูอะไรคะคุณป้ามีไก่
นี่ตีนไก่
อ๋อ
คุณก๋วยจั๊บตีนไก่ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่เนี้ย
อ๋อมีแบบถ้วยแล้วก็แบบให้ปรุงเอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อแล้วเราแล้วแต่จะเลือกว่าเอาแบบตีนไก่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เอาทุกอย่างพิเศษตีนก็ห้าสิบบาท
อืม
ขายถ้าใครกินตีนล้วนๆก็ห้าสิบหลายตีนหน่อยเนาะสี่ห้าตีนใหญ่
<laughs> ได้หลายตีนใช่ไหม
ๆตอนนี้มันเงียบๆแต่ก็ขายได้นะ
<laughs> อืม
อืมขายได้ ขายขายไม่ได้ปลาขายได้ทุกวัน
อันนี้ผักนะคะ
เนี่ยวันนี้ว่าผมไม่ตกไปนั่นคืน แต่ฝนตกอยู่ยันห้าโมงพอคันตรงมือไปนี่ออกมาก็กลับบ้าน
อันนี้มีเครื่องปรุงให้ด้วยนะคะ
นี่
ใครจะแบบถ้วยแบบถุงนะคะ ธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบบาทนะคะ
หนูใส่เครื่องในเปล่าลูก
นี่ลูกค้ามาสั่งแล้วนะคะ
เอาหมูกรอบกับใส่ทุกอย่างมาเครื่องในเอาไหม
ครับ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 
ไม่เหม็นเครื่องในรับรองไม่เหม็น คนกินกลัวโอ้ไม่เหม็นนะทาอย่างดี
อันนี้คุณป้ารับประกันนะคะเครื่องในไม่เหม็นนะคะ แล้วก็คือทำความสะอาดอย่างดีนะคะ
ป้าขายชามเท่าไหร่ ป้าครับ
ลองดูนะคะ นี่ อันนี้ชามเท่าไหร่คะคุณป้า
ห้าสิบจาน
อันนี้แบบพิเศษนะคะห้าสิบบาทได้ ตีนไก่ด้วยนะคะ โอ้ อาจจะเสียงดังนะคะเพราะว่าอยู่ข้างถนนนะคะ
ป้าครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะมาแนะนำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ นั่นก็คืออาชีพก๋วยจั๊บน้ำพะโล้นะคะ อันนี้ขายข้างถนนนะคะ อยู่หน้าเซเว่นสี่แยกมาบตาพุดนะคะ ใกล้ๆไฟแดงเลยนะคะ อยู่ขวามือหน้าเซเว่นเลยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจลองมาแวะชิมได้นะคะ ที่มาแนะนำวันนี้ก็คือลองทานแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ จะลองมาดูว่า ต้นทุนใช้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวลองสอบถามคุณป้าดูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆคุณป้า อันนี้ขอดูหน่อยนะคะ
อ่าขอเลย
อ๋อ คุณป้ามีก๋วยจั๊บ น้ำใสนะคะ น้ำข้นมีไหมคะ
น้ำใสน้ำข้นมี
น้ำใสน้ำข้นมีนะคะ อันนี้คือหมูแดงนะคะ อันนี้อะไรนะคะ หนู
ต้องดูการเส้นนะ
อ๋อ อันนี้เต้าหู้กับปลาเส้นนะคะ ที่ใส่ให้นะคะ
บางคนเขาก็ไม่ใส่เขาไม่จัดแล้วแต่ยายใส่
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ใส่เยอะแยะเนาะใส่แค่ของ
นี่ก๋วยจั๊บน้ำพะโล้นะคะ มีทั้งน้ำใสนะคะ แล้วก็น้ำข้นนะคะ มีก๋วยเตี๋ยว อ่า มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอคะคุณป้า
เสียหมูแดงน้ำใสบะหมี่อะไรเงี้ย
อ๋อ มีก๋วยเตี๋ยวเลยตามเมนูนะคะ เรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ คุณป้าขายราคาเท่าไหร่นะคะ
ขายสี่สิบค่ะ
ขายสี่สิบ ถ้าพิเศษนะคะ
ห้าสิบ
พิเศษห้าสิบบาทนะคะ นี่คือไข่นะคะ เครื่องปรุง อันนี้เครื่องในนะคะ อันนี้ลองเคย เอ่อ ลองทานแล้วนะคะ ก็คือรสชาติอร่อยนะคะ อ๋อ อันนี้ เดี๋ยวหนูเอาเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะ เดี๋ยวให้คุณป้าลองทำให้ดูเลย ใส่ถุงนะคะ คุณป้า
แต่ทุกอย่างเนาะ
อันนี้ อ่า ทุนครั้งแรกที่คุณป้าใช้เปิดร้านเปิด เอ่อ ใช้ทุนเท่าไหร่คะ
ก็ทำเยอะก็หมดเยอะเนาะ เราทำแค่วันละแค่สองสามพันก็น้อยนะวันนี้ทำวันนึงอ่ะถึงจะทุนได้สามพันกว่า
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
มันก็ได้ตั้งห้าหกพันเนาะ
ก็คือลงทุนอ่า
ค่ะ
ถ้าทำอย่างเยอะเลยก็คือ
ถ้าเราซื้อทุกอย่างมันไม่มีเลยก็จะมากกว่าแรกเนาะมากขึ้นกว่าแรกในปีว่าห้าพันแล้วไม่มีก็มามาพาพี่ก็
อ๋อ ประมาณ ประมาณสองหรือสามพันต่อวันนะคะ
เออเนี่ย เราทำน้อยก่อนแล้วไปทำเยอะพอขายเยอะแล้วก็ไปห้าพันเนาะก็ได้แปดพันเก้าพันเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ถึงเดี๋ยวนี้มันจะตกไปหน่อยเนาะ
อ๋อ นะคะ อ๋อ อ๋อ ยอดขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะช่วงนี้เนาะ
ไม่ดีตอนเนี้ยเนี่ย
แล้วรายได้ต่อวันของคุณป้าล่ะคะ
ทุกวันเนี่ยนะ
ค่ะ
ประมาณเลยต่ำสุดก็สี่พันนิดๆตอนเนี้ยเนาะ
อ๋อ ประมาณสี่พันหน่อยๆนะคะ
ถ้าได้หมดยำเลยก็ห้าพันกว่ามันก็จะได้มันก็จะได้พันกว่าสองพันเนาะ
อ๋อยัง อ๋อ อย่างสูงสุดก็ห้าพันนะคะ แต่ช่วงนี้ ช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะเออ
ช่วงนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยไม่ถึงพันเลยกำไร
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ ก็คือกำไรก็ได้น้อยลงหน่อยนะคะ
อ่า โอ้ยถ้าจะ ถ้าขายดีจะได้เยอะสามพันเนาะกำไรวันแปดเก้าพันนะขายเนาะตอนนี้เหลือไม่ถึงครึ่งที่ก็ครึ่งนึงเอาไม่ได้ข้างในอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เอาค่ะคุณป้า
แต่ไม่ต้องกลัวเหม็นมันยายทำให้เหม็น เขาก็มาขอซื้อสูตรนะยายก็ไม่อยากขายเนาะ
อ๋อ
ยายก็ไม่อยากขายขอซื้อสูตร
มีคนมาขอซื้อสูตร
อืมไม่อยากขาย คนตายอ่ะเขาทำตัวของสูตรเขาตายแล้วเขาบอกมึงอย่าไปให้ใครนะเดี๋ยวมึงหมดสิทธิ์ขายไงเนาะอืมก็ไม่อยากขายมาก็เลยถามยายไปแม่ไปทำให้หน่อยอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> เลยยายก็ไม่อยากไปเนาะคนตายเขาสั่งไว้เนาะเจ้าของสูตรจริงๆนะนะเคย อืม
อันนี้ลงทุนสามพันนี่คือเฉพาะอุปกรณ์หรือเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
จ้าเครื่องจะหม้อหายนี่ไม่ได้รถนี่ไม่ได้จ้า
หม้อหายอีกต่างหากอ๋อก็คือได้เฉพาะเครื่องและได้เฉพาะวัตถุดิบนะคะ
ได้เฉพาะเครื่องกับ จ้า
อ๋อ
โอ้เนี่ยยายที่แรกนะยายเยอะนะต่อรถพ่วงซื้อทุกอย่างอ่ะเจ็ดหมื่นกว่านะทั้งรถดินรถนี่ก็ผ่อนเนาะตอนแรกนะแต่กระป๋องคันนี้คันเก่าจอดแล้ว
รถพ่วงเจ็ดพันนะคะ อ๋อต้องซื้อรถพ่วงด้วยใช่ไหมคะ
นานแล้ว พ่วงเนี่ยเก้าพันก่อนอันนี้หมื่นกว่าเนาะ
อ๋ออันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็คือลองศึกษาข้อมูลนะคะหาสูตรแล้วก็ไปเปิดร้านได้นะคะ อันนี้คุณป้าขายมานานหรือยังคะ
มานานแล้วเนี่ย
อ๋อขายมานาน
อยู่ตรงนี้เป็นสิบปีแล้วที่คืนนี้ตั้งหาก
อ๋อสิบปีขึ้นแล้วนะคะรับรองว่าอร่อย
อืมคืนตั้งหาก
นะคะ
อยู่บ้านขายมันตะเล็กตะน้อยนะปู่ย่าตายายจนตายไปแม่ก็ตายแล้ว <laughs> จนมานายคนก็ตายแล้วเนาะเธอเนี่ยอยู่ตรงนี้นายคนขาหักฝั่งโสพลเนาะถูกรถชน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
ยกตอนนี้น้องตะไคร้ขายอยู่ฝั่งโน้นนะขายฝั่งโสพลก็ส่งยี่สิบบาทมันไม่ได้แล้วแต่ก็ทำนิดๆหน่อยๆเครื่องนะเส้นให้เท่าเดิมเนี่ยก็ส่งอยู่นะตอนเนี้ย อืม
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เนี่ยนะมาตอนนี้มาหกโมงอยู่สี่โมงเช้าไปศาลากลาง ศูนย์ราชการน่ะ แล้วไปลานปูน อืมถ้าฝนตกก็อยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> จ้า
ถึงสี่โมงเลยนะคะ
ถ้าฝนตกก็อยู่ตรงนี้วางอยู่ตรงเนี้ยไอ้วันได้สี่พันกว่าบาทเนาะเหลือเยอะหน่อย
ลูกค้าเยอะช่วงไหนอะคะ
ฮะ
ลูกค้าเยอะช่วงไหนอะคะคุณป้า
ช่วงไหนนะตอนนี้เรื่อยๆไม่เยอะเมื่อก่อนกลางคืนนะเยอะมาตีหนึ่งตีสองโอ้โหเพียบเลยคนเที่ยวเนาะ
ค่ะ อ๋อคุณป้าขายสองรอบ
รอบเดียวนี่เนี่ยแต่มายาวเลยหมดแล้วก็ใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อหมดแล้วค่อยกลับ
อืมตัวนี้ไม่ต้องทอดเลย <laughs> จ้าจ้า
นะคะ อ๋อ จ้ะ นี่ได้แล้วนะคะ ลงทุนวัตถุดิบนะคะประมาณสามพันนะคะ กำไรก็ตกเกือบวันละพันได้นะคะถ้าคนไหนสนใจนะคะ
ช่วงนี้จะตกหน่อยนะไปชม
ลองหาสูตรหาลำเลนะคะจัดทำจัดร้านดูทำดูนะคะ สำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ ถ้ามีคนสนใจคุณคุณป้าจะขายสูตรไหมคะเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวคุยกัน
<laughs> อ่าต้องติดต่อต้องติดต่อคุณป้าดูอีกทีหนึ่งนะคะ
มันต้องมาดูตอนเราทำตอนปรุงน้ำอะไรที่บ้านนี่นะเราทอดยังไงทำยังไงนะฝึกให้เป็นเลยเนาะ
อ๋อ ใช่
แต่อย่างเงี้ยยังไม่ได้ให้ใครสักคนไม่เคยให้นะให้แต่พี่น้องห้าคนตอนเนี้ย
อ๋อ
อันแรกตอนเย็นไม่มีนะ ตอนนี้เขาขายได้สามสี่พันเหมือนกันเนี่ยคันแรกก็มีตอนเย็นนะไม่ตอกอะนะ
อ๋อ จ้ะจ้ะ
เนี่ยกล่าวห้าโมงถึงตีสองป้ามาต่อตีสองอยู่ห้าโมงเช้าไปสู่ราชการแต่ก่อนนั้นนะนะเดี๋ยวนี้ยังหกแขกไม่มาแล้วตีสองมาแจ้งเลยถึงเนี่ยหกโมงเช้า
อืม อืม
อืมขายไม่ค่อยได้เนี่ยมันก็ได้ได้สี่พันห้าพันได้วางก็ได้สี่พันนิดๆถ้าไปทั่วมันจะได้ห้าพันหกพันเนาะแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วฝนฟ้าอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม
ลำบากหน่อยตอนนี้เนาะขายแล้วไม่ได้ขายอยู่กับร้านขายไม่ค่อยดีนะเราต้องเสี่ยงมากตรงนี้ลงไป
แล้วช่วงนี้หน้าฝนแล้วก็เศรษฐกิจด้วยนะคะคุณป้าเนาะ
ฮะ ใส่ถ้วย อืมเราไปใส่ถ้วย
<laughs> คุณป้าว้าวกำลังคุยอยู่อ๋ออันนี้น้ำซุปคุณป้านะคะ
เนี่ยต้องคือ อ่าอืม
สูตรสิบปีเลยนะคะลูกค้าไอ
อืม น้ำเมมาแล้ว
เพื่อน
ปู่ย่าตายายเนาะ
ๆเดี๋ยวไปดูมีไก่ด้วยเหรอคะอันนี้เมนูอะไรคะคุณป้ามีไก่
นี่ตีนไก่
อ๋อ
คุณก๋วยจั๊บตีนไก่ก็เหนียวตีนไก่เนี้ย
อ๋อมีแบบถ้วยแล้วก็แบบให้ปรุงเอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อแล้วเราแล้วแต่จะเลือกว่าเอาแบบตีนไก่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ เอาทุกอย่างพิเศษตีนก็ห้าสิบบาท
อืม
ขายนะถ้าใครกินตีนล้วนๆก็ห้าสิบหลายตีนหน่อยเนาะเออห้าตีนใหญ่
<laughs> ได้หลายตีนใช่ไหม
ๆตอนนี้มันเงียบๆแต่ก็ขายได้นะ
<laughs> อืม
อืมขายได้ ขายขายไม่ได้ปลาขายได้ทุกวัน
อันนี้ผักนะคะ
เนี่ยวันนี้ว่าผมไม่ตกไปนั่นคืน แต่ฝนตกอยู่ยันห้าโมงพอคันตรงมือไปนี่ออกมาก็กลับบ้าน
อันนี้มีเครื่องปรุงให้ด้วยนะคะ
นี่
แต่จะแบบถ้วยแบบถุงนะคะ ธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบบาทนะคะ
หนูใส่เครื่องในเปล่าลูก
นี่ลูกค้ามาสั่งแล้วนะคะ
เอาหมูกรอบกับใส่ทุกอย่างมาข้างในเอาไหม
ครับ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 
ไม่เหม็นข้างในรับรองไม่เหม็น คนกินกลัวโอ้ไม่เหม็นนะทาอย่างดี
อันนี้คุณป้ารับประกันนะคะเครื่องในไม่เหม็นนะคะ แล้วก็คือทำความสะอาดอย่างดีนะคะ
ป้าขายชามเท่าไหร่ ป้าครับ
ลองดูนะคะ นี่ อันนี้ชามเท่าไหร่คะคุณป้า
ห้าสิบจ้ะ
อันนี้แบบพิเศษนะคะห้าสิบบาทได้ ตีนไก่ด้วยนะคะ โอ้ อาจจะเสียงดังนะคะเพราะว่าอยู่ข้างถนนนะคะ
ป้าครับ